มาออกแล้ว เป็นกลุ่มเป็นก้อน อันนี้หมายเลข7ครับบิ๊กแบก อันนี้บิ๊กแบกตามมาด้วยโฟกัสมีรับทรัพย์ อันนี้ บิ๊กแบกโฟกัสมีรับทรัพย์โฟกัสเป็นม้านำครับบิ๊กแบกมาสองครับ มีรับทรัพย์เป็นม้าที่สามครับอันนี้โฟกัสบิ๊กแบก มีรับทรัพย์ครับ มีรับทรัพย์ขึ้นมาเป็นม้าที่สองครับวันนี้โฟกัส โฟกัสบิ๊กแบก โฟกัสมีรับทรัพย์บิ๊กแบกจากโค้งไปสองจะออกสู่หน้าตรงมาแล้ว อันนี้ โฟกัส มีรับทรัพย์โฟกัสมีรับทรัพย์บิ๊กแบกด้านนอก อันนี้ โฟกัสมีรับทรัพย์ มีรับทรัพย์โฟกัส มีรับทรัพย์โฟกัสโฟกัสโฟกัสมีรับทรัพย์โฟกัสมีรับทรัพย์ แล้วก็ แบ็กอินเตอร์